ตอนนี้นะคะไปอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้นะคะกรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้จัดโครงการสานสัมพันธ์มวลชน โดยมีพี่ๆผู้แทนจากข้าราชการพลเรือน รัฐวิสาหกิจ อีกทั้งยังมีมูลนิธิต่างๆ ด้วยค่ะ และก็ยังมีภาคเอกชนด้วยนะคะ
เรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อยากจะให้พี่ๆที่มีโอกาส ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส อย่างเช่นน้องๆที่อยู่ตามจังหวัด ชายแดนนะครับ แล้วก็ อยากจะประชาสัมพันธ์เรื่องของโครงการต่างๆเหล่านี้เพื่อให้น้องๆหรือว่าผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมกันทำบุญช่วยเหลือเยาวชนของชาตินะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นการจุดประกายให้กับเด็กๆ ได้มีความหวังได้มีส่วนร่วมนะครับที่จะบริหารและก็พัฒนาประเทศชาติต่อไปในอนาคตนะครับ
ก็รู้สึกยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทางมวลชนและกองทัพไทยนะครับ ที่ได้เข้ามาสนับสนุนนะครับ โรงเรียนบ้านเขามะปิงของเรานะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ พี่พลอยนะคะ ได้มีโอกาสได้มาร่วมโครงการทริปของมวลชนสานสัมพันธ์ของกองทัพไทยนะคะ รู้สึกประทับใจมากเลยวันนี้ที่ได้มาเห็นโครงการอย่างเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเรานะคะ ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 นะคะ
ครับผมอรรถรสทวีสมบูรณ์นะครับเบี้ยนะครับมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็สำหรับความประทับใจที่ได้มาร่วมโครงการในครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ ก็คือ ได้มาพบปะ ผู้คนต่างๆนะครับ ที่กองทัพได้เชิญมา ก็ในระหว่างการเดินทางก็ได้มีมิตรภาพเกิดขึ้นนะครับ ได้มีการพูดคุยพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ ก็สามารถนำไปเอาไปร่วมใช้ในการปฏิบัติงานได้นะครับผม
oneteam ทัพไทย